สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ้ายนาวินทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับอ้ายนาวินอีกคู่เก่าคู่เดิมครับผมพี่น้องครับบรรยากาศฟ้าหลังฝนตกไหมทั้งฝนฟ้าฝนกำลังตกคือกันทั้งหลังนี่ฝนตกผ้าแล้วได้ครับผมพี่น้องนาวินหลังดังไฟไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มื้อนี้นาวินสิพาพี่น้องมาเอาปลานิลมาย่างใส่ฟอยล์แล้วนาวินสิปาดเครื่องปาดข่าปาดตะไคร้ปาดหัวซิงไข่ลงปาดกระเทียมปาดหอมลงนี่แล้วก็เอารสดีปรุงมากินกับตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้องเดี๋ยวนาวินเอาปลาลงใส่อันนี้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวนาวินสิเอาปลา ลงย่างไฟนาวินดังไฟทานไว้แดงๆจึงครึ่งเลยเด้อครับพี่น้องเอาย่างลงไปเรื่อยนี่ เฮาสิเฮ็ดเป็นตรงโลงเด้อครับพี่น้องเฮ็ด ให้คือจังเฮ็ดคือจังหม้อนี่นะครับพี่น้องให้มันตรงโลงให้ความร้อนบ่นี้เฮาก็สิปรุงในนี้นะครับผมเดี๋ยวเฮาไปเตรียมข่าเตรียมตะไคร้มาหั่นหั่นพร้อมเอาสิเอาลงนี่นาวินเอาน้ำเดี๋ยวจะเจาะนาวินทำการหั่นข่าเด้อครับผมพี่น้องครับ บึ้ม ก็หั่นหอมพี่น้อง ฝนตกไหมลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิได้ยินเสียงเครื่องเพิ่นตัดหญ้าทุ่งนาเพิ่นเด้อครับพี่น้องก็สิรบกวนแหน่นิดหน่อยนาวินหั่นข่าเด้อครับผมนี่เป็น หอม เป็นตะไคร้ครับพี่น้อง หั่นเป็นท่อนเลยครับ โอ้โหว่าสิออกมาเป็นเมนูหยังเด้อครับพี่น้อง <laughs> เว้ารอบที่สองแล้ว แต่ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งเห็นเขาเจ้าเฮ็ดไปเดินพวกเขาแคมปิ้งพวกเขาเดินป่าเขาเฮ็ดนาวินเบิ่งคลิปเขาเจ้านะครับพี่น้อง นาวินก็เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งใส่กระเทียมพร้อมจักเป็นเสี่ยวเป็นเมนูหยังหอม แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้องเฮาหั่นตัดเลยเลยครับผมหั่นตัดเป็นท่อน เอาไปแต่งสี ใส่ให้ปลาเพิ่นหอม ใบมะกรูด แล้วก็มะนาวครับพี่น้องเฟืองหนึ่ง เพิ่มความเปรี้ยวครับปึ๊บ นี่เครื่องของเฮามื้อนี้เดี๋ยวเฮาเอาไปใส่กันเลยนะครับพี่น้อง ครับผมตอนแรกเราพี่สาวใบมะกรูดใส่เลยเด้อครับปึ้มใส่ลงปลาเฮานี่ โรยลงเลย ก็ใส่หอมพี่น้อง ใส่หอมลงไปใส่กระเทียม ใส่ข่า ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เอามะนาวบีบหวดเลยพี่น้อง ฆ่าเชื้อด้วยมะนาวบึ้มเอาเปลือกมะนาวใส่พอ ทำการรอพี่น้องฟังเสียงเขียดตะหน้าห้องแอดแอดแอดบรรยากาศอีสานบ้านเฮา โอ้ยมีความสุขคักพี่น้องกินหมักแตงท่า จากซื้อน้ำเอื่อยเพิ่นนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งเนื้อไกลๆเด้อครับผมแล้วนาวินใส่เบิ่งเนื้อไก่สุกแล้วช้ำๆเลยเนื้อปลานิล โอ้โทเนื้อปลานิลมันหวานเลยพุ่นนะ พี่น้องเอ้ยรสดีห้วยลงไปปรุงรส คือ พ่อครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ปลาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วน้ำวินเสียวขึ้นหม้อเด้อ หัวพอจาห้องพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ไอนาวินยังเป็นทางการรอบที่สองนะครับผมพี่น้องปานนี้เฮาก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วคั่วเขียวกับบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนาวินสิพลิกลงเด้อครับผมยังอายตรวจตรวจอยู่พี่น้อง วินสิเอาลงนี้เด้อครับผม นี่โอ้โธ่ เหลื่อมกล้องเหลื่อมไฟพี่น้อง เอาลงเลย พี่น้องครับ เปิดโท ให้ทวนทวนเลย ตำบักหุ่งมาพร้อมเด้อครับมื้อนี้พี่น้องก็สิเหลื่อมไฟนิดจักหน่อยเด้อนี่เด้อพี่น้องครับ นี่ นาวินตำบักหุ่งมาพร้อม ตำบักหุ่งสูตรบ้านๆพี่น้องครับ บ่มีมะเขือเทศได้พี่น้องมื้อนี้ ตำบักหุ่งเฮาบ่ได้ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศเบิด ตามมีตามเกิดคือเก่าพี่น้อง <laughs> ตำบักหุ่งก็ได้ นี่ ตัวนี้ปลาพี่น้องเอ้ย ตัดสีก่อน มาเด้อครับผมบัดนี้มากินข้าวกินน้ำกับนาวินเด้อครับพี่น้อง ขอแรงครับผมคำแรก สดปลาคำใหญ่ๆเลยโอ้ยน้ำตำบักหุ่ง เห็นห้อง อื้อหือ บ่เอือบใช่หยังหลายครับพี่น้อง ปลานิลธรรมชาติครับพี่น้องบ่ได้บ่ได้เลี้ยงครับปลานิลเพิ่นหามา แม่จ๋าก็เลยซื้อไว้นำเพิ่น เมนูง่ายๆครับมื้อนี้ ปลานิล เหลื่อมหอมบ่พี่น้อง เนื้อปลา ตำบักหุ่งก็ขาดมะเขือเทศครับตามมีตามเกิดแซ่บคือเก่าครับนี่พี่น้อง อืม ผักแก้มกับมักแตงพี่น้อง ปลาก็บ่ได้สัวเกล็ดเด้ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เนื้อปลา อื้อหือน้ำตำบักหุ่ง ไหลลงมาจากเขาจำเบิ่ง โอ้น้ำตำบักหุ่งไหลลงมาพี่น้อง อื้อหื มันเป็นไหลลงไปไหลใส่ขาผม ปึ๊บ หวดหวด คุยพี่น้อง แซ่บ งัวฮ้อง เสียบๆเลย อื้อหือ หอมครับ อืม ส่วนคำใหญ่ๆเลย ข่าอ่อน หอมพี่น้อง อืม หอมใบมะกรูด อืมแซ่บคัก รอบนี้ปลานิลสุกเด้อครับพี่น้อง อืม อืม อื้อหือ เนื้อปลานิลมันหวานเลย เสียงเขียดตะหน้าห้อง หัวออกเลยพี่น้อง ส่วนกลาง เบอร์ตัว อื้อหือ หอมเครื่องเพิ่นครับพี่น้อง เอาละมือลุยเลยครับพี่น้องวันนี้ แซ่บคัก ก็สิบ่มันเด้อพี่น้องบ่มันคือปลานิลเลี้ยงเขาเจ้า เออโต พวกข่าอ่อนพวกกระเทียมพี่น้องเอาออกเลย นาวินบ่กินกระเทียมเด้อแต่ว่าเอาใส่ซื่อๆ อื้อหือ คำใหญ่อะ แซ่บคัก อืม ปลาบ่ค่อยมีเนื้อครับพี่น้องแต่ว่าบ่มัน บ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร อาจจะเป็นปลาธรรมชาติ อืมคำใหญ่ๆพี่น้องครับมอบให้ เอฟ ซี อ้ายนาวินทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมแซ่บๆมื้อนี้เมนูง่ายๆปลาก็สิ บ่ค่อยมีเนื้อก็สิเมนูง่ายๆก็สิบ่เป็นตาแซ่บปานใดแต่ว่าได้บรรยากาศอีสานบ้านเราเมนูบ้านเราพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้องนาวินก็สิขอลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้เด้อครับผม สุดท้ายนี้น้องวินฝากเพจ เฟสบุ๊ค อ้ายนาวิน พาชิมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งทางช่อง YouTube ให้น้องนาวินนำเด้อครับผมฝากมาในอ้อมอกอ้อมกอดในเด้อครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปมาไสปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกุสิ่งกุประการนะผมสุดท้ายนี้น้องนาวินก็กล่าวคำว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณครับผม บรรยากาศดีครับพี่น้องบ้านเฮาครับเสียงเขียดตะหน้าห้องแอดแอดขอบคุณครับผม